หลายคนพยายามทำบุญทำสมาธิสวดมนต์แล้วก็ทำดีเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาในเทพเทวดาที่ตัวเองนับถือนะครับทำดีมาหลายหลายครั้งทำตามคำแนะนำของผมหลายๆอย่างแต่ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับเขาไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อผมได้เพ่งจิตไปแล้วถึงได้รู้สาเหตุซึ่งหลายๆคนก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วมันจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับและวิถีกรรมกับพระฌานนะครับพระฌานจะไปเจอขุมนรกใดนะครับขุมนรกนี้บอกได้เลยว่าหลายๆคนนะครับที่ไปทำกรรมกับคนอื่นไว้โดยที่ตัวเองไม่คิดว่าจะส่งผลให้ตัวเองต้องลงนรกขุมนี้ขุมนรกขุมนั้นคืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกรรมการฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปเท่ากับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยรายได้จาก YouTube มันเข้ากองทุนไปโดยอัตโนมัติเพราะว่ารายได้ YouTube โอนเข้าบัญชีกองทุนอันนี้นะครับ วันนี้นะครับวิถีกรรมกับพระฌานพระฌานจะได้ไปดูขุมนรกขุมหนึ่งนะครับที่หลายๆคนที่ฟังอยู่หรือเป็น FC อยู่ก็ตามนะก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำแบบนี้ฉันก็กลัวนะครับแล้วก็อันนึงก็คือหลายๆคนที่ติดตามช่องบิ๊กหามาเล่าหรือแม้แต่ FC ในFacebook อะไรก็ตามเนี่ย เขาก็บอกมาว่าตัวเขาเองทำดีทำบุญทำกุศลต่างๆนะฮะสวดมนต์นั่งสมาธินะครับแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในเทพตามที่ผมแนะนำทุกอย่าง แต่ก็ดูแล้วนะฮะมันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นมันเป็นเพราะอะไรนะครับเมื่อผมเพ่งจิตไปที่พวกเขาเหล่านั้นคำถามที่ผมถามองค์พ่อไปองค์พ่อก็เปิดมาทำให้ได้รู้ว่าควรจะทำอย่างไรรอฟังในตอนท้ายๆนะครับเอานี้เรามาดูก่อนว่าพระฌานจะไปเจออะไรนะครับตอนนี้พระฌานก็ไปนรกเที่ยวมาหลายขุมแล้วนะอย่างโลกมนุษย์เนี่ยนะฮะคือทุกคนก็วุ่นวายนะครับตอนนี้นะฮะทั้งไกด์ทั้งลูกทัวร์คณะทัวร์คนไทยเนี่ยกระวนกระวายนะเพราะพระฌานไม่รู้สึกตัวมาประมาณ2วันแล้วนะครับทางญาติผู้ใหญ่ของทางพระฌานเนี่ยก็รู้ข่าวแล้วนะว่าพระฌานตอนเนี้ยก็คือพ่อแม่รู้แล้วแหละว่าพระฌานได้รับ อุบัติเหตุบางอย่างนะครับทำให้ตอนนี้อาการทรุดหนักนะครับแล้วก็ยังไม่ฟื้นไม่รู้สึกตัวนะครับทางพ่อแม่ก็เตรียมตัวจะเดินทางมาเยี่ยมพระฌานที่ประเทศอินเดียนะครับตอนนี้พวกไกด์พวกอะไรเนี่ยก็เครียดมากเลยนะครับกลัวว่าพระฌานจะเอาชีวิตมาทิ้งที่ อินเดียนั่นเองนะครับไกด์ก็บอกกับหมอว่า พูดเป็นภาษาอินเดียนะครับแล้วก็บอกว่า คุณหมอครับคุณหมอช่วยเต็มที่เลยนะครับเรื่องเงินไม่ต้องห่วงครับผมมีคือไกด์เนี่ยคิดในใจว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดเงินที่ตัวเองมีเนี่ยจะช่วยพระชาญให้ฟื้นได้เนี่ยก็ยอมที่จะแบ่งเงินมาส่วนหนึ่งมาช่วยพระชาญนะครับคือตอนนี้พูดถึงว่าไกด์เขาก็เป็นคนที่ดีมากเลยนะครับ หมอบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ตัวคนไข้ครับคือยาทุกอย่างผมให้ไปหมดแล้วร่างกายทุกอย่างผมก็ตรวจเช็คแล้วตอนนี้มันก็เข้าขั้นว่าเริ่มปกตินะครับพิษต่างๆก็ออกจากร่างกายไปเกือบหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้คือปัญหาว่า มันสมองเนี่ยมันไม่ได้รับการรับรู้บางอย่างนะครับทำให้ยังไม่รู้สึกตัวผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรตอนนี้ก็รอดูว่าจะเข้าเครื่องที่ TC สแกนนะครับว่าสมองได้รับกระทบกระเทือนจากสารพิษหรือเปล่านะครับเอาได้เลยครับคุณหมอเต็มที่เต็มที่ผมทุ่มเต็มที่ครับคือทุกคนก็แบบโอ้โหเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะพวกเราจะช่วยกันออกนะคะไม่ต้องกลัวเอาเลยครับผมไม่เป็นไรผมรวยเดี๋ยวผมจัดการเองครับไม่ต้องห่วงครับคุณหมอต้องช่วยชีวิตพระรูปนี้ให้ได้นะครับ โอ้ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับผมช่วยเต็มที่อยู่แล้วครับ พยาบาลก็แบบเดินมา
ทุกคนนะคะก็ยอมปอนอยู่ในความสงบนะคะตอนนี้ก็โรงพยาบาลเราวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับ
ผมก็ว่าพวกเราอาจจะตื่นตระหนกไปมากก็ได้นะครับเราก็ควรจะมานั่งสมาธิให้สงบแล้วก็ส่งบุญไปให้พระฌานกันนะครับ ดีเหมือนกันดีเหมือนกันทุกคนก็โอเคกันไปนะครับแต่โดยไม่รู้ว่าพระฌานได้ไปเที่ยวนรกนะครับคือตอนนี้พระฌานก็ บอกกับทาง เรียกยมทูตนะฮะว่า โยมจะพาอาตมาไปเที่ยวขุมนรกขุมไหนล่ะเนี่ย อาตมาก็ไม่รู้จะไปขุมไหนนะมันเยอะมากเหลือเกิน
อย่างนี้ครับพระคุณเจ้า ผมคิดว่าขุมนรกต่อไปเนี่ยมันก็เป็นขุมนรกที่คนไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นอยู่ในนี้เยอะเหมือนกันนะครับ
ฮะ มันอยู่ในนรกขุมนี้เหมือนกันเหรอมันขุมนรกอะไรกันแน่
เดี๋ยวพระคุณเจ้าไปถึงก็จะทราบเองละครับ
ก็ในระหว่างทางนี้เดินเดินไปนี่นะฮะดูแล้วเหมือนกับเป็นป่านะครับมีต้นไม้ดูร่มเย็นไปหมดพระชาญก็ถามนี่โยมทำไมขุมนรกขุมนี้ดูสดชื่นจังเลยอ่ะมีป่ามีต้นไม้มีอะไรเลยครับ
ขุมนรกขุมนี้นะครับเขาเรียกว่าทะเล
อ้าวทะเลมาอยู่ในเนี่ย
มันเป็นทะเลพิเศษครับพระคุณเจ้า เป็นทะเลที่บรรยากาศน่าลงไปว่ายน้ำอย่างมากเลยในทะเลนี้เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง มากมายก่ายกองสัตว์นรกก็จะกระโดดลงไปอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองที่มีมากมายเต็มทะเล แต่เขาไม่รู้เลยว่าเงินทองทรัพย์สินต่างๆที่เขาเห็นอยู่ในทะเลนั้นมันไม่มีประโยชน์ในนรกแต่ด้วยเวรกรรมของเขา ที่เขามีความโลภทำให้เขาไม่มีสติปัญญาไม่รู้เลยว่าเงินทองที่อยู่ในทะเลนั้นมันใช้ไม่ได้เขาเอาไปไม่ได้ โอ้เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยนายอาตมาอยากจะเห็นจังเลย พอเดินไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะรู้สึกว่าเป็นเหมือนทะเลจริงๆนะครับเหมือนหลุดออกไปตรงชายหาดนะครับแล้วก็มีสัตว์นรกเนี่ยร้องโหยหวน คืออย่างนี้ในทะเลเนี่ยมันเหมือนกับว่าดูแล้วเนี่ยมีแบบแบงก์ต่างประเทศเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีทองเนี่ยลอยสร้อยเสยทองลอยเต็มไปหมดเลยนะพวกสัตว์นรกเนี่ยก็วิ่งกันเข้าไปเพื่อจะไปเก็บนะฮะเมื่อวิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยพอร่างกายไปถูกน้ำทะเลเนี่ยก็เหมือนถูกน้ำกรดนะฮะ ตัวเองก็ร้องโอดอวนโอดอวนพอลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับต้องกระโดดลงไปนะฮะเป็นทะเลที่ต้องกระโดดลงไปไม่ใช่แบบเป็นชายหาดนะฮะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแอ่งลงไปและนั้นโหยทองระยิบระยับเงินทองเต็มไปหมดเลยสัตว์นรกเห็นก็โหเงินทองแล้วก็กระโดดลงไปพอกระโดดลงไปเสร็จตัวเองก็โอ้ยร้อนร้อนร้อนแบบว่าตัวเองก็ละลายเหมือนลงไปน้ำกรดแล้วก็ละลายพอละลายเสร็จปุ๊บปุ๊บลงไปก็เรียบร้อยนะฮะละลายแล้วก็กลายเป็นกระดูกขึ้นมาก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่นะฮะคอยเอาตะสวิงนะช้อนกระช้อนพวกกระดูกขึ้นมานะพอกระดูกขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะฮะก็เอามาให้ หมานรกเนี่ยแค่กินนะพอแค่กินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาน้ำเหมือนเดิมครับราดลงไปพอราดลงไปเสร็จสัตว์นรกก็จะรวมร่างมาเป็นคนพอรวมเป็นคนเสร็จปุ๊บเนี่ยสัตว์นรกเนี่ยก็จะแบบว่า หิวน้ำก็วิ่งไปที่ทะเล เห็นทะเลเสร็จก็เห็นเป็นพวกทรัพย์สินเงินทองก็เกิดความโลภกระโดดลงไปแล้วร่างกายก็ถูกละลายอย่างนี้เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเลยนะครับก็แต่ก่อนที่จะร่างกายจะละลายเนี่ยมันก็คือค่อยๆละลายไปนะฮะแต่ในระหว่างที่ละลายไปเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับ สัตว์ที่เป็นฉลามทะเลมาคอยดึงกัดแขนออกไปดึงแขนออกไปบางตัวก็โดนงับหัวไปโดนอะไรไปกว่าจะร่างกายจะละลายหมดนะฮะคือเหมือนกับในนั้นก็เป็นน้ำกรดก็จริงแต่ไม่ได้ละลายทันทีก็จะมีพวกฉลามเนี่ยคอยมางับเป็นสัตว์อะไรไม่รู้ว่าเหมือนฉลามงับหัวไปมั่งดึงแขนดึงขาแล้วก็โหอย่างเงี้ยแล้วก็แย่งกันลุมสกรรมเหมือนกับปลาปิรันย่านะฮะแต่ว่าตัวใหญ่กว่านะ สัตว์นรกพวกเนี้ยพอตัวเอง
กลายเป็นโครงกระดูกเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็ช้อนมาก็ไปทิ้งในตรงฝั่งแล้วก็เอามีเจ้าหน้าที่คนเอาน้ำราดก็จะรวมร่างขึ้นมารวมร่างขึ้นมาเสร็จสัตว์นรกพวกนี้ก็จะรู้สึกว่าหิวน้ำก็วิ่งไปตรงนั้นอีกพอเห็นตรงนั้นเสร็จตัวเองไม่รู้สึกอะไรเพราะความโลภมันเป็นกรรมมันก็กระโดดลงไปเป็นวนๆๆอย่างเงี้ยทรมานอยู่ทรมานอย่างเงี้ย แล้วตัวพระฌานก็ถามนี่โยม แล้วเขาไม่รู้สึกเข็ดบ้างเหรอ
โอ้ยพระคุณเจ้าสัตว์นรกพวกเนี้ยมันไม่มีเข็ดหรอกครับพอมันโดนน้ำวิเศษมันรวมร่างแล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็เกิดสันดานกระเดิมก็คือกิเลสเหมือนเดิมมันวิ่งไปถึงพอเห็นในทะเลนั้นมีทรัพย์สินเงินทองมันก็กระโดดลงไปใหม่มันไม่สนใจหรอกครับว่าในนั้นใครเข็นใครจะโดน สัตว์นรกฉลามฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆมันไม่สนใจแล้วครับเพราะในนั้นมันจะไม่เห็นคนอื่นโดนทำโทษเลยนะครับคือแบบนี้นะครับสัตว์นรกพวกเนี้ยพอเวลามันเดินไปถึงตรงนั้นปุ๊บในตามันเนี่ยเห็นแต่ความโลภมันก็จะเห็นทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นส่วนสัตว์นรกตัวอื่นที่โดนฉลามทะเลนั้นฉีกเนื้อกินนั้นสัตว์นรกพวกนี้แต่ละตัวจะไม่เห็นครับเดี๋ยวนี้ดีกว่าผมจะเอามาให้พระคุณเจ้าได้คุยกับสัตว์นรกตัวหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าสัตว์นรกตัวเนี้ยจะรู้จักพระคุณเจ้าอีกหรือเปล่านะครับ เอ้าเจ้าหน้าที่ไปพาเจ้าสัตว์นรกตัวหนึ่งมา
เสร็จปุ๊บก็ไปพามาครับพอมาเสร็จโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บมากเลยเจ็บมากเลยคือสัตว์นรกตัวนี้มานะโดน สอยขึ้นมาสวิงสอยขึ้นมาตอนที่แขนสองข้างไม่มีแล้วนะแต่ว่าเลือดก็ไหลแล้วก็ตัวเองก็เดินมาโดนลากคอมานะเอาเชือกลากคอมาแล้วก็เดินเซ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 มาแล้วก็มาสะดุดล้มนะ โอ้ยทรมานเหลือเกินพระคุณเจ้าช่วยผมด้วยอะไรเงี้ย พอ ตัวเจ้าหน้าที่บอก
เจ้าสัตว์นรกไม่ต้องโอดควรกรรมที่เจ้าทำนั้นน่ะมันมากแล้วสมควรที่จะต้องโดนทรมาน
โอ้ยผมไม่มีแรงที่จะพูดอะไรแล้ว
เจ้าหน้าที่เอาน้ำให้มันกิน
ก็เอาน้ำให้มันกินนะกินโอ้ยก็ยังชั่ว เหมือนกันทุกตัวเลยนะสัตว์นรกเขายังชั่ว
เจ้าพูดไปสิว่าตอนที่เจ้ามีชีวิตอยู่เจ้าทำกรรมอะไรไว้
คืออย่างนี้นะครับตอนที่ผมมีชีวิตอยู่ผมก็เป็นคนใช้เงินเก่งครับ ผมก็ใช้เงินตัวเองก็หมด ผมก็เที่ยวไปหยิบยืมคนนู้นคนนี้หยิบยืมญาติพี่น้องเมื่อยืมได้แล้วผมก็มาใช้เป็นปีถ่ายลงโซเชียล ว่าผมรวยกำไรธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองแต่จริงๆแล้วเป็นเงินที่ผมยืมคนอื่นมาทั้งนั้นแหละครับ เมื่อผมใช้หมดสร้างภาพว่าร่ำรวยผมก็ไปยืมคนอื่นต่อพอเจ้าหนี้คนนี้มาทวงผมก็ทำเป็นไม่สนใจบางทีผมก็หลบหน้าหลบตาเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือบางทีก็ย้ายจังหวัดบ้างเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล บางคนนั้นเขาก็ตามผมได้ผมก็หน้าด้านบอกว่ากูไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เจ้าหนี้บางคนก็เขียดแค้นบางคนก็ส่งคนมากระทืบซ้ำผม ผมก็เจ็บตัวแต่ผมก็บอกว่าช่างมันกูเจ็บตัวกับแลกกับหนี้ก็คุ้มเจ้าหนี้บางคนก็คงจะเบื่อซ้อมผมจนเจ็บแล้วก็ช่างมันยอมเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ได้กระทืบผมผมก็ยิ่งชะล่าใจโอ้ยเจ็บตัวแค่นี้ได้เงินมาใช้กูคุ้มละ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกรรมแล้ววันหนึ่งผมก็เข้าไปทำงานอีกที่หนึ่งผมเห็นว่าพนักงานบัญชีคนนี้เขาหน้าตาดีแล้วเขาก็จัดการเรื่องเงินเก่งผมก็เข้าไปจีบแล้วผมก็ใช้วิธีหลอกล่อเอาเขาทำเมีย เมื่อเขาตกเป็นเมียผมแล้วผมก็ใช้บอกเขาว่าผมก็เดือดร้อนพ่อแม่ไม่สบายนักก็ต้องการใช้เงินประมาณหลายแสนให้เขาช่วยทีตัวเขาเองก็ไม่มีเงิน ผมก็บอกเขาว่าให้ยักยอกมาก่อนทำเป็นเหมือนกับว่าเจ้านายเบิกล่วงหน้าแต่จริงๆแล้วเจ้านายไม่ได้เบิกครับ เขาก็ทำตามวิธีผมมันก็จับไม่ได้พอผมได้มาใช้ผมก็ไปออกรถใหม่พาเขาไปกินไปเที่ยวผมกับเขาอยู่กันเหมือนผัวเมียแหละครับ ผมก็รู้สึกว่าผมยังต้องเก็บผู้หญิงคนนี้ไว้ก่อนเพราะเขาคือแหล่งเงินแหล่งทองของผมจากนั้นผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรนี่หว่ามันก็ผู้หญิงคนนี้เขาทำบัญชีเก่งโยกย้ายเงินเก่งเจ้านายจับไม่ได้คราวนี้ผมก็คิดการใหญ่บอกว่าเราสองคนจะต้องมีครอบครัวนะ ทำให้มันได้ก้อนใหญ่กว่านี้ได้ไหม สัก 2-3 ล้านอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อึดอักอึกอักแต่เขาก็รักผมเพราะผมปนเปื้อความสุขเขาทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็หลงเชื่อผมเขาก็ทำพอผมได้เงินมาผมก็เริ่มไปเที่ยวแล้วผมก็ไปติดผู้หญิงหมอนวดผมก็เริ่มไม่กลับบ้านเริ่มทิ้งเขาผมก็ไปอยู่เสพสุขกับผู้หญิงคนอื่นเขาก็โกรธตามคอยด่าผมคอยตามจิกผมผมก็โมโหรำคาญผมก็ทิ้งเขาตอนหลังบริษัทจับได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นบัญชีทำยักยอกเงินเขาก็เลยโดนตำรวจจับติดคุก ผมไม่ได้สนใจใยดีผมก็คิดว่าอยากโง่เองแต่ผมก็รู้ว่าเขาคงจะสาปแช่งผมไว้เยอะ ผมก็ไม่ได้สนใจพอผมลอยตัวแล้วเพราะผมไม่ได้เป็นคนทำเอกสารแล้วตอนหลังผมมารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเสียใจเขาฆ่าตัวตายในคุกเลยครับท่านพระคุณเจ้า ผมผิดไปแล้วอะไรเงี้ยโหมันก็โหโยมนี่ชั่วจริงๆเลยนะโยม
ใช่มันชั่วมากครับพระคุณเจ้าไม่ต้องไปสงสารมัน เจ้าต่อไปเจ้าตายเพราะยังไง
คือหลังจากนั้นผมก็ใช้วิธีนี้ยักยอกเงินกับคนอื่นจนมาเรื่อยแล้ววันหนึ่งผมก็เลยโดนเจ้าหนี้นั้นดักยิงแล้วเขาก็กระทืบก่อนที่เขาจะยิง ผมก็รู้สึกว่าอยู่ดีๆจิตผมก็ดับพอดับแล้วผมก็มาโผล่ตรงนี้ผมรู้สึกหิวน้ำมากเลยพอผมเห็นน้ำทะเลผมก็วิ่งเข้าไปโอ้ยทำไมมันเงินทองเยอะไปหมดเลยโอ้ยเงินทองนี่ต้องเป็นของเราคนเดียว
อ้าวแล้วโยมไม่เห็น คนอื่นสัตว์นรกตนอื่นเหรอ
ผมไม่เห็นหรอกครับผมคิดว่าผมตัวคนเดียวด้วยซ้ำทั้งทะเลเนี่ยต้องเป็นของผมทรัพย์สินเงินทองต้องเป็นของผมผมจะรวยมาก
ไอ้เจ้าโง่ไอ้เจ้าสัตว์นรก ทำไมเจ้านี่ไม่คิดเลยว่าเจ้าลงนรกแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้ที่ไหน
ผมไม่รู้หรอกครับแต่ผมรู้สึกผมอยากได้มันมากมายผมจะคงจะสบายแล้วผมก็เลยวิ่งแล้วผมก็โดดลงไปเพื่อจะเก็บเข้ามา
แล้วตอนนั้นโยมไม่รู้เหรอว่าโยมจะเอาไปเงินไปเก็บไว้ตรงไหน
ผมไม่รู้แล้วครับผมอยากได้ผมก็โดดลงไปปุ๊บผมรู้สึกร้อนมากเลย
แล้วโยมไม่เห็นว่ามีสัตว์นรกตนอื่นเหรอ
ผมไม่เห็นแล้วครับผมอยู่ที่นั่นคนเดียวนี่ครับไม่เห็นใครเลยผมรู้สึกว่าอยู่ๆก็มีฉลามเลยมากัดแข้งกัดขาผมทรมานเหลือเกินแล้วบางทีก็ไม่รู้มีสัตว์อะไรอยู่ข้างใต้มันคอยทิ่มผมอยู่เรื่อยเลยครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
เจ้าเนี่ยสมควรแล้วคนที่ชอบยืมเงินคนอื่นไม่ยอมคืนชอบคดโกงทุจริต ในหน้าที่ไม่ว่านักการเมืองหรือพนักงานทั้งหลายเจ้าจงจำไว้นะว่าถ้าเจ้าทำชั่วแบบนี้เจ้าจะต้องมารับกรรม อีกนานแสนนานเลยสัตว์นรกเอามันไปคืนที่เดิม
โอ้ยผมไม่อยากกลับไปแล้วผมไม่อยากกลับไปแล้ว
แล้วก็เสียงหายไปเลยนะครับเสร็จพระชาก็บอกโหความโลภของมนุษย์นี่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะโอ้ยพระคุณเจ้า ในโลกนี้นะพระคุณเจ้านะ ยังมีอะไรที่น่ากลัวกว่า นรกก็คืออะไรรู้ไหมครับคุณเจ้าจิตใจของมนุษย์ล่ะครับพระคุณเจ้า โอ้ยผมละเหี่ยใจสงสารคนที่เป็นเมียไอ้ผู้ชายสัตว์นรกตัวนี้จริงๆเลยครับ อาตมาก็สงสารเขาคงมีกรรมต่อกันแหละพระคุณเจ้าเราไป ขุมอื่นกันดีกว่าครับ ป้าครับเสร็จปุ๊บก็สองป่าพระชาญกับตัวโยมทูตก็เดินไปที่อื่น พอไปที่อื่นเนี่ยนะก่อนจะไปฟังต่อนะครับก็อุดหนุนสินค้าเทียนหอมชาญนะครับแล้วใครอยากจะมาขอ บารมีขอสมบัติพญานาคพญานาคาที่ครับองค์นะมาที่ชาญการ์เด้นได้นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google Map นะฮะว่าชาญการ์เด้นสวนพญานาคมันก็จะขึ้นแล้วนะอยู่ที่บางกรวยนนทบุรีนะครับก็คือ
สุดซอยนุ่นประสงค์1นะครับสามารถมาได้ตลอดเลยนะครับก็คือมาไหว้พระมาลงหน้าทองครอบเศียรพระลักษณ์เอาทองเปลวเองมาเองด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยมา1พวงนะครับมาที่นี้ไม่ต้องกลัวครับที่นี่ไม่เรี่ยรายไม่แจกซองนะครับไม่มีใส่ซองไหว้คงไหว้ครูทั้งสิ้นครับมาขอบารมีได้แต่ถ้าเกิดใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าเทียนหอมผลิตภัณฑ์ของชาญของผมผมก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านั่นเองนะครับ เรามาฟังกันต่อนะครับบางคนบอกว่าหลายคนอยากจะรู้ใช่ไหมฮะว่าทำไมตัวเองเนี่ย ทำบุญสารพัดเลยสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิตลอดเลยแต่ตัวเองกับทำไมไม่เห็นได้ดีเหมือนคนอื่นเลยเคยสงสัยไหมครับเมื่อก่อนผมก็สงสัยครับว่าเอ๊ะทำไมเราก็ทำดีสวดมนต์นั่งสมาธิใส่บาตรทุกอย่างเลยเราก็ทำตัวเป็นคนดีไม่เคยไปเบียดเบียนใครทำไมเราไม่เห็นมีจังหวะโชคดีเหมือนคนอื่นเลยนะครับเมื่อก่อนนะเคยคิดนะแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็รู้ว่าเราได้ไง ผมก็เลยสงสัยเหมือนกันแต่ตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดอะไรเราก็พยายามทำเราองค์พ่อให้ทำอะไรผมก็ทำตามนั้นโดยที่ผมไม่ได้สงสัยไม่ได้ถามคือเคยสงสัยแล้วตอนหลังก็ไม่ต้องสงสัยหรอกทำไปแล้วดีก็ดีแล้วก็มีคนก็เข้ามาเม้นแล้วก็สงสัยถามบอกว่าเขาก็ทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์ใส่บาตรทำสังฆทานทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นทำไมชีวิตไม่เห็นจะรู้สึกประสบความสำเร็จหรือมีโชคมีลาภเลยมันเป็นเพราะอะไรเขาก็ทำตามแนวที่ผมแนะนำตลอดเลยอย่างนี้นะครับดังนั้นผมก็เลยเพ่งจิตไปที่คำถามนี้ของคนที่เขาถามหลายๆคนนะมันก็ได้คำตอบมาว่าเป็นเพราะเขาติดหนี้ผู้มีพระคุณนะฮะติดหนี้กรรมเขาเคย ลบหลู่หรือผิดคำพูดผิดคำสัจจะกับผู้มีพระคุณกับเทพเทวดากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ชีวิตเขาตันอยู่แค่นั้นให้บุญที่กุศลที่เขาทำมันไม่สามารถจะหนุนเขาเสริมเขาดันเขาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้เขาเป็นเศรษฐีได้เพราะว่าคำที่เขาเคยดูถูกครูบาอาจารย์คำที่เขาเคยดูถูกเทพเทวดาคำที่เขาเคยผิดสัจจะเทพเทวดาครูบาอาจารย์นั่นเองนะวิธีแก้นะครับก็คือขอให้ทุกคนอาจจะจดไว้ก็ได้นะให้นำบายสีปากชาม1คู่นะครับธูปเทียนแพขอขมาเอาชุดเล็กๆก็ได้ละ1ชุดนะครับไม่ต้องเอาแพงนะครับแล้วก็เอาน้ำ1แก้วนะครับจุดธูป16ดอกนะครับไปตั้งกลางแจ้งนะครับโต๊ะก็หาโต๊ะเล็กๆก็ได้นะก็มีโต๊ะก็เล็กๆก็เอาผ้าขาวปูนะครับหาโต๊ะเล็กๆโต๊ะพับก็ได้แล้วก็ผ้าขาวปูแล้วก็บายสีปากชาม1คู่ธูปเทียนแพขอขมาใส่พานไว้1อันนะครับแล้วก็น้ำเปล่า1แก้วนะครับแล้วก็ปัจจัยนะฮะ มากกว่าอายุหรือจาก99บาทก็ได้นะครับแค่นี้แล้วจุดธูป16ดอกกลางแจ้งสวดพุทธคุณธรรมคุณสังคุณแล้วก็สวดชุมนุมเทวดานะครับแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลหากในอดีตชาติและปัจจุบันชาติหากข้าพเจ้าเคยผิดคำ พูดผิดสัจจะเคย ลบหลู่ครูบาอาจารย์ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วข้าพเจ้าขอขมาลาโทษด้วยขอบารมีครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยผิดสัจจะผิดคำพูดเคยลบหลู่ดูหมิ่นเคยไม่ทำตามที่ให้สัญญาเอาไว้ข้าพเจ้าขอขมาลาโทษโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอเปิดดวงเศรษฐีขอครูบาอาจารย์เปิดดวงเศรษฐีให้กับข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิดแล้วเราก็ปักธูปเอาไว้นะพอธูปหมดแล้วนะเอาบายศรีปากชามคู่นี้ไปวางใต้ต้นไม้ใหญ่นะที่ไหนก็ได้นะแล้วก็ธูปเทียนแพแล้วก็ปัจจัยเก็บไว้ถวายเป็นสังฆทานนะครับแล้วน้ำก็ไปรดใต้ต้นไม้ที่เราเอาบายศรีไปวางทำแบบนี้นะฮะอย่างน้อยๆเดือนละครั้งหรือทำครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรดีขึ้นเดือนหน้าต่อไปจะไม่ทำแล้วก็แปลว่าโอเคครูบาอาจารย์รับรู้แต่ถ้าทำแล้วมันดีขึ้นนิดนึงเรารู้สึกว่ามันยังไม่หนำแก่ใจ อยากจะทำเพิ่มอีกเดือนหน้าก็ทำได้นะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ลองไปพิสูจน์ดูถามว่าผมเคยทำไหมผมตั้งพันและทำแล้วแต่ผมไม่ได้ ผมกล่าวรวมมาแหละผมกล่าวรวมว่าขอให้ครูบาอาจารย์เปิดดวงชะตาผมเปิดดวงเศรษฐีผมอันนี้ส่วนใครอยากจะรู้ว่าเทวดาของตัวเอง จะขอเทวดาของตัวเองเปิดดวงเศรษฐีอย่างไรก็มาหาผมที่ชาญการ์เด้นได้ไม่ต้องกลัวครับผมไม่เรียกเงินอะไรนะแต่ถ้าอุดหนุนสินค้าผมก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ ก็มาต่อว่าพระชาญจะไปขุมนรกไหนนะ นี่โยมจะพาอาตมาไปเที่ยวขุมนรกขุมไหนอีกล่ะ โอ้ยพระคุณเจ้าพักเที่ยงก่อนครับพระคุณเจ้าอ้าวนรกมีพักเที่ยงด้วยเหรอมีสิพระคุณเจ้าเดี๋ยวผมพาพระคุณเจ้าไป ฉันก่อนนะครับอุ้ยอาตมายังไม่หิวเลยเอ้ยพระคุณเจ้าอันนี้มันไม่ได้ฉันแบบอาหารปกติพระคุณเจ้ามันเป็นผลไม้สวรรค์ครับ ผลไม้สวรรค์เหรอพระคุณเจ้ามีบุญวาสนานะครับเพราะว่าท่านพญามัจจุราชนี้ท่านได้รับผลไม้สวรรค์นี้มาจากท่านพระเทพพระอินทร์หรืออะไรไม่ทราบครับผมก็ไม่กล้าไปถามท่านนะครับท่านจะได้มาปีละครั้งและท่านก็จะเก็บเอาไว้ให้กับแขกคนสำคัญพระคุณเจ้าถือว่ามีบุญวาสนานะครับ เสร็จปุ๊บก็โอ้โหอาตมาดีใจจังเลย งั้นไปกันเถอะครับก็ตัว ยมทูตก็พาไปนะไปถึงทางเข้าเนี่ยก็คล้ายๆเหมือนกับเป็นศาลาคล้ายๆศาลาแบบเหมือนกับว่าของ จีนผสมไทยและระหว่างทางข้างๆรอบๆนี้ก็มีสวนดอกไม้มีแม่น้ำนะแล้วศาลานี่ก็เดินไปนะแล้วก็แบบข้างๆก็เป็นน้ำแล้วมีสะพานทอดไปตรงศาลานะก็พระชาญกับตัวยมทูตเนี่ยก็ไปก็จะมีเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยืน รอต้อนรับอยู่แล้วนะพระชาญกับตัว ยมทูตก็เดินไปถึงแล้วก็
เชิญพระคุณเจ้านั่งครับครับกับผมก็จะขอนั่งตรงนี้นะครับ เฮ้ยโยมขึ้นมานั่งด้วยกันข้างบนก็ได้ไม่เป็นไรครับไม่ได้ครับเดี๋ยวท่านพญามัจจุราชจะเล่นงานผม โอเคตามใจตามใจ เจ้าหน้าที่เอา ผลไม้สวรรค์ถวายพระคุณเจ้าสิ ได้ครับก็เอามาแล้วก็ตั้งปุ๊บแล้วก็เปิดนะครับเปิดมาเนี่ยมันเป็นผลไม้คล้ายๆพีชผสมลูกแพรผสมลูกท้อสีออกชมพูสดใสสดใสนะครับแต่พอเปิดฝามาพระชาญบอกกลิ่นหอมมากหอมแบบไม่เคยหอมมาก่อนเลยนะครับแล้วเมื่อปอกเสร็จมันเป็นลูกๆครับลูกใหญ่ประมาณลูกใหญ่ครับ แล้วก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ผ่าให้ผ่ามาข้างในเนี่ยมันก็จะมีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งพอเม็ดแบบพอหั่นปุ๊บแล้วก็แบ่งเป็นสี่ซีกแล้วเม็ดที่เป็นเม็ดของผลไม้สวรรค์เนี่ยก็กระดึ้งไปเม็ดข้างในก็เป็นสีทองพระชาญก็มองเม็ดนั้นแล้วตัว เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เม็ดนี้เราต้องเก็บเอาไว้ส่งกลับไปที่สวรรค์ครับเราจะเอาไว้ที่นี่ไม่ได้เพราะที่นี่ดินตรงนี้มันไม่เหมาะที่จะปลูกผลไม้สวรรค์ครับ อ๋ออาตมาเข้าใจละเชิญพระคุณเจ้าฉันตามสบายนะครับ แล้วตอนพระชานก็บอกว่านี่โยมมาฉันด้วยกันไหมกับผม ฉันกินกับพระคุณเจ้าไม่ได้ละครับอ้าวทำไมล่ะครับ ผลไม้สวรรค์พวกเนี้ย ผมไม่มีบุญวาสนาครับเพราะว่าถ้าเกิดอะไรที่ผมไปแตะต้องผมอาจจะได้รับลงโทษอย่างหนักเลยครับ โอ้ยไม่เป็นไรอาตมาเลี้ยงอาตมาเลี้ยงเลยเชิญเลยตามสบายตามสบายเดี๋ยวอาตมาบอกกับท่านพญามัจจุราชเองไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมก็อยากครับแต่ไม่ได้ครับไม่ได้คือเราเข้าใจนะว่าโยมทูตเขาก็อยากจะลองพิสูจน์ดูว่าหูหอมหวานอะไรเงี้ยนะ ตัวพระชาญก็อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาฉันแล้วเดี๋ยวอาตมาจะบอกรสชาติให้แล้วกันนะ พระชาญก็อ่ะหยิบมาชิ้นแรกครับเคี้ยวๆปุ๊บพระชาญบอกอืมอืมอืมอู้อู้อ้าวอ้าวอู้อ้าวอู้อ้าว แล้วตัว เจ้าหน้าที่เขาบอก พระคุณเจ้าเป็นไรครับพระคุณเจ้าเป็นไรครับ เออ อร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยอร่อยแบบไม่เคยอร่อยขนาดนี้มาก่อน โอ๊ยพระคุณเจ้าอร่อยจนเสียงเปลี่ยนแล้วเฮ้ยอร่อยจริงๆเฮ้ยโยม อาตมาอยากจะให้โยมได้กินจังเลยอ่ะ มันหอมหวานนุ่มละมุนโอ้ยสดชื่น เออไม่เคยกินอะไรที่รู้สึกสดชื่นขนาดนี้มาก่อนเลยโอ้ยพระคุณเจ้าสาธยายจนผมน้ำลายไหลแล้ว พระคุณเจ้ารีบจัดเถอะก่อนที่ผมจะตะบะแตกเสร็จปุ๊บพระชาญก็โอเคก็กินไปปุ๊บสี่ชิ้นก็หมดนะฮะพอฉันเสร็จ เอ้ยอาตมารู้สึกว่า ทำไมอาตมา เสียงหล่อขึ้นอย่างนี้น่ะ อาตมารู้สึกว่าอาตมาแข็งแรงมีความสุขสดชื่นจังเลยอ่ะ เหมือนมีพลังขึ้นมาเยอะเลย อาตมา
หลวงพี่พูดผิด ตัวยมทูตบอกพูดผิดนะครับ หลวงพี่พระคุณเจ้าทำไมพระคุณเจ้ากลายเป็นเสียงพระเอกไม่ได้แล้วครับ อาตมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาตมาคิดว่าเราไปที่อื่นกันเถอะ
ได้เลยครับพระคุณเจ้า อยากจะกินเหมือนกันนะเนี่ย
เสร็จปุ๊บนะฮะคืออยากจะดูว่าพระชาญหลังจาก ฉันผลไม้สวรรค์แล้วพระชาญจะไปขุมนรกขุมไหนนะฝากติดตามช่องพี่หามาเล่าด้วยนะวิถีกรรมกับพระชาญนะครับตอนหน้านะครับพระชาญก็จะได้ไปเจอขุมนรกที่หลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับว่าเอ้ยทำกรรมอะไรถึงจะได้แบบนี้นะเจอแบบนี้รับลำบากแบบนี้นะครับวันนี้นะครับพี่หามาแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับมาหากันได้ที่ชาญการ์เด้นนะครับที่นี่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะอยากจะมาเสริมดวงฝากดวงก็มาที่ชาญการ์เด้นได้นะครับขอบพระคุณครับ